ของขวัญรับวันแม่ดิว อริสรา แจ้งข่าวดี คลอดลูกชายแล้ว เผยรับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง หลังเป็นคุณแม่เต็มตัวเรียกว่าเป็นทั้งข่าวดี และของขวัญสุดพิเศษรับวันแม่เลยทีเดียว เมื่อนางร้ายหน้าสวยดิว อริสรา ทองบริสุทธิ์ แจ้งข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ว่าได้ให้กำเนิดลูกชาย Silas Lee เป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อช่วงเช้าวันนี้ ซึ่งตรงกับวันแม่แห่งชาติพอดีทั้งนี้ คุณแม่ป้ายแดง เขียนความรู้สึกที่ได้รับรู้ถึงคำว่า หลังได้เป็นคุณแม่เต็มตัวว่า สุขสันต์วันแม่สิงหาคม สิ่งที่พูดคิดรู้สึกในทุกๆวัน ทุกๆปีเสมอมาคือ ดิวรักมานะ แต่สิ่งที่พิเศษกว่าปีอื่นๆในปีนี้คือการที่ปีนี้ของดิว ดิวได้รับรู้ถึงคำว่าแม่ด้วยตัวเอง และหลังจากวันนี้ ดิวได้เป็นคุณแม่เองแล้ว เป็นอย่างเต็มตัว เบบีน้อยลืมตาดูโลก คุณแม่ดิว ยินดีด้วยนะคะ รักทั้งแม่ทั้งลูกเลย รอเป็นของแม่อยู่ค่ะ สุขภาพแข็งแรงทั้งแม่ และลูกนะจ๊ะ ขอให้น้องแข็งแรงโตวันโตคืนนะคะ เป็นต้น ขอบคุณภาพ อีกดิวอริสราข่าวสดบันเทิงดิวอริสรา